แล้วแม่ใหญ่ศรีสั่งได้สั่งดี สั่งเหลือสั่งอีกสั่งแล้ว โอ้ข้อยก็เงิดเจ้าสั่งคักสั่งแหน่ สั่งนำผู้นั้นสั่งนำผู้นี้ จนข่อยขี้คร้านจ่ายให้เจ้าแล้ว งึดเจ้าหลาย เงินข่อยสิจ่ายก็บ่มี
อีหยัง
อีหยังเจ้าสั่งหยังมาอีกมื้อนี้เจ้าสั่งหยังมาอีกข่อยถามเจ้าแหน่ ข่อยเบิดเจ้าสิจ่ายนี่เงิน
ข่อยคือสิกล้าสั่งข่อยบ่มีเงิน
เอาเจ้าได้มาแต่ไสซั่นเฒ่า
มีแต่คนฮักข่อยดิ
บ่อีหยังสั่นอีหยังสั่นก็ถามแหน่บ่สั่งมาเจ้าสิเอามาจากไส
อันนี้ผ้าห่มแม่แหวนเอามาให้ ของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่
แม่แหวนมีของให้เจ้าพร้อม
อีหยังเฒ่าอีหยังล่ะอีหยังล่ะเฒ่า แม่นอีหยัง อีหลีเนี่ย ว่าอีกละ อีหยังเฒ่าอีหยังมันกันนะ
นี่ของแม่แหวนมาให้เจ้า แล้วบอกว่า
โอ้
เอามาให้น้องเคย <laughs> อันนี้ของน้องเคย
อีเฒ่ามีของบ่ได้เจ้าคือหลายแท้ป๊าดแม่แหวนคือดีจ้ะแม่แหวนแม่
บ่คันเมิดบ่คันเมิด
อันนี้ก็ของแม่แหวน
แม่แหวนผ้าห่ม
อันนี้ของแม่แหวนอันนี้ให้เจ้า
อันนี้ข่อยอันนี้ให้เจ้า
อันนี้ให้ข่อยนี่รหัสข่อยก็แล้วหักก็รหัสข่อยหลายเจ้าตัวนี้ ยังอีกนี่อันนี้ของผู้ใดนี่
ของป้าตุน
ป้าตุน เฒ่าแก่เฒ่าแก่ใจดีจาก
แม่ ส่ง คุกกี้มาให้
ของป้าตุนเฒ่าแก่ใจดีจากหม้องเฮ็ดงานตัวนี้โอ้ยทุกปีเพิ่นส่งมาให้ทุกปี
ส่งมาจากกรุงเทพ
เออ มีอีกมีอีก
ที่เด็ด
เออ ของข่อยบ่นี่ของข่อยบ่นี่ ให้ข่อยบ่นี่เอาของเจ้าได้หรอแม่ของเจ้ามีหรอแม่
<laughs> ของข่อย อันนี้ที่เด็ดของข่อยป้าปิวส่งมาให้
ป้าปิวอันนี้ป้าตุน อันนี้ป้าปิว ป้าปิวเอียงป้าปิว เอ๊ะของขวัญปีใหม่ปีนี้
อยู่ของข่อย
โท
เสียดข่อย
ของมัน
เจ้าได้หยัง
ที่
เจ้าได้หยัง
มีคือกันกันเด้อันเตอร์กอดด้วยเด้อันนึงกันเด้แม่แม่เราให้ข่อยจำได้เออ
อันนี้ว่า เออ
มีอีกมีอีกเอาเมืองนี่ขอใจเมือง
มีอีกว่า เออ ใส่ของเจ้ามาเบิ่งกระดู
นี่คือกันนี่ของข่อยนี่ของข่อยมีคือกัน
เอามาเบิ่ง
เนี่ย
ป้า
นี่ เตาย่าง
เหมาะสำหรับปีใหม่เลย
ปีใหม่ครับ
บ่ต้องดังไฟยากื
ค อเพิ่นฮู้ว่าข่อยสิกินเนื้อย่างปีใหม่นี่ <laughs> อันนี้ของขวัญจากกันตาพ่วง
บ่ต้องดังไฟยาก
เจ้านายใจดีเจ้านายใจดีผู้นึงนะครับเพิ่นมีของฝากให้อยู่ตลอดนี่ครับเพิ่นฮู้คิดคุยกับลูกว่า อันจะได้เตาย่างมากินเนื้อย่างกับลูกปีใหม่โอ้ยคือป้าเพิ่นฮู้นี่แหละ ขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณ ผู้สนับสนุนผู้ใจดีทุกคนทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดนะแม่
ป้าตุนป้าปิว
ป้าตุน ป้าปิ๋วนะครับแล้วก็ป้าแหวแม่แหวน นะครับแล้วก็ป้าพ่วง ที่มอบของขวัญปีใหม่ให้สำหรับปีนี้เด้อครับ